บัดนี้ นี่ละนอยง ธรรมดาบนเรา อาเบคายามามันบังหน้า คือ จังนายบุญตา อาเบคามาบังหน้า เห็น มันดาปันมาน้อย เกลือเขียเท่า ยามโมโห ขึ้นมา พ้น อยากตีกันกูเท่าอยากมา เป่า ไก่หนวกหู นี่ไปโดน ไปให้คนเหลือเหือนโยโดนแห่งแห่งนายเดี่ยวที่ดีให้ตายยาสมากันโยไก่สังคนเผาพอสะออน เนี่ย ไปไปโดนไปโดนเดี๋ยวสิเกิดออกผ่านละเพียงกูป่า หาละปะทอนนกไข่เตือ เบื่อหลายเดียว เมื่อหลายเดียว เบื่อแม่เจ้าพา มอยากลองเบิ่งซ้ำเขาผี ยำกำกะโล นี่ไปตายอยู่นอกส่งมันกกไก่บ่เคยขัน เมืองน้ำมันบ่มีขายจะแม่นตาย ว่า นี่ไป กันใหญ่เท่า เนี่ยว่าดีไปบ่เอาเข้าห่วมไปไปดู เดี๋ยวที่เกิดน้ำท่วมไปนี่ อย่าอยู่โดน นี่ไปดู นี่ไป ใส่ใหญ่เท่า ให้บ่ดี อยากมาอยู่ เหนียวบ่ดีกันสินค้า เลี้ยงไปเปลี่ยนอาหารปูปลา ยังเก็บเป็นกล้วยไข่เศร้าไว้ บ่สม ไม่ขอร้องเดียวกะลองไม่ฟังวนลงมันหนีเดียวคือตีที่เก็บตัวยาสักวันดอกวนอยู่ นี่เร็วเร็ว เข้าตาทัว ไปไปเดินอย่าปังอยู่ ไปแล้วสิสมัยตาสบายหู สมบัติแม่ผู้เดียวพอดีต้นไผ่บอก ว่าแล้วบายเอาผ่อนตีมันดาวังสิให้ดอกไตจุ่มนี่ไปแน่เข้าห่างเงาเข้าตินจุ่มเข้าน้ำให้ดอกต้องการ นี่ไปสาเท่าท้องสา เข้าปากมากไปพอนาให้เราตาย บ่เสียดายพ่อนี้ที่มาเจอ ฟันลาย เนี่ยไป ได้ยินบ่เสียงก่อยเว้า หันเจ้าบ่อยากตายแห่งนี้ไปกันกว้างคำเนื้อ ไปไปเด้อ เข้าเว้ารู้เข้าเกี่ยวมาเข้าปากดำยาสมากันยกไก่ นี้ อย่าอยู่ โดน เท่ายา